อันนี้คือหน้าตา
ทุกคน
มิจฉาชีพ
มีอาชีพกี่โมง
เป็นมิจฉาชีพท่านหนึ่ง
มีอาชีพกี่โมง
เป็นทุกวัน
มีอาชีพกี่โมง
ฉันจะไปแจ้งความ
จิ้นนะกางเกงใหม่เป็นกางเกงคุณก้อง
จิ้นกี่โมง
เคเป็น TikToker แล้วหรอ
เคขี้เกียจลงคอนเทนต์เคก็เลยไลฟ์แม่งเลยทุกวันรู้สึกว่ามันง่ายกว่า อันนี้คือสิ่งที่นางสั่ง
ตำเส้นเล็ก
ก็คือเค็มเค็มแบบ
ก็เคไม่กินปลาร้าไง
ค่าไตขึ้น
พอดีเราเป็นคนแซ่บๆอะไรเงี้ยเราก็เลยกิน
จะ
นี่ตา นี่จับตะเกียบที่ถูกต้องคือจับแบบนี้นะ
แซ่บไหมเค
ไอ้ที่ซดเนี่ยไม่ใช่น้ำซุปนะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ซดน้ำจิ้มงง
ใครอยากเห็นแขนคุณก้องบ้างกดหนึ่ง
เนี่ยนี่นะนี่
ไม่ช่วยกดก่อน เดี๋ยวได้เดินย่อยพี่ หมูหายไปไวมากปิ้งให้มันตรงนี้หายไปไวมากยังไม่ได้ พี่ปิ้ง ไม่รอให้มันสุกก่อนเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อาเคคอลลาเจน จากใจ
ใช่คอลลาเจน
นี่เดี๋ยวโยน
เติมคอลลาเจนให้หน้าหน่อย
อยากให้ปิงพูดภาษาอังกฤษ เอาภาษาไทยก่อน
เอ๊ะทำไมหน้ามัน ธรรมชาติ
เออทำไมหน้ามันแปลกๆอ่ะ
ฟิลเตอร์ปะ
ไม่เห็นมีเลยฉันกดไว้ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้อันนี้หรอ ไม่มีมีปะวะ งงมาก
ให้มาอุดหนุนเสื้อไทโม่ไหม
ซดผงชูรส งงสุดๆ
อุดหนุนเสื้อไทโม่ไหม